เทเลยไหมล่ะไอ้สัตว์
ฮะ
เฮ้ยของกูไอ้เหี้ย
โอ้ย หยอกหยอกหยอก ก็ กลับมาพบกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับ กับคลิปอ่ารีวิวเสร็จแจกเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไหวมั้ง
รีวิวเสร็จแจกเลย กล่องที่ได้เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นมังงะของเรื่องไอ
อืม
ไออะไรคุณรู้ไหม
อะไรครับ
ไอไอไอ มันจะไฟ ไม่ใช่นะครับ เป็นมังงะของเรื่อง EYESHIELD นะครับ EYESHIELD ยี่สิบเอ็ด
อืม
ที่อ่าผมตั้งใจว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่ารอเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยยังไม่ได้กลับมาจากมหาลัยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ
อืม
ก็คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมก็กลับมาแล้วนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า
อืม อืม
ด้านในกล่องเนี่ย สภาพเป็นยังไง แต่กูว่าน่าจะเละแล้ว
ใช่ เละแล้วตอนเนี้ยเหี้ยน้ำลงมาแล้ว
น่าจะเละแล้ว น่าจะเละแหละ ขอมีดหนะครับ
ได้ครับเชฟ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ก็ได้มาแล้วนะครับ กับกล่อง EYESHIELD
อืม
คือต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตอนที่ได้กล่องมาครั้งแรกเนี่ย คือผมแกะ ดูด้านในก่อนแล้วนะเพราะว่า
อ่า
ในกล่องเนี่ย หน้ากล่องเนี่ยมันเขียนไว้บอกไว้ว่าถ้า เอ่อ
กล่องมีปัญหา
ของมีปัญหาเนี่ยสามารถเคลมได้ภายใน สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่ได้ของ
ใช่
ผมก็เลยต้องแกะออกมาแล้วเช็คก่อนครับใช่ประมาณนั้น
เช็คก่อน อืมหรือจะเช็คตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ใช่ครับ ที่เห็นว่าแกะมาแล้วไม่มี bubble เนี่ยก็คือแบบว่า
เอาออกแล้ว
เอาออกมาแล้วนะครับอืม
อืม
ทำฟอร์มนะ
พอพอว่ายังไม่แกะ
ฟอร์มเป็นว่า เออยังไม่แกะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ สวยไหมสภาพ
ดี
เป็นยังไง
สวย
ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยอ่านเรื่องนี้นะผมไม่เคยอ่านเรื่องนี้คือ
อือฮึ
มันเป็นของของเพื่อนผมนะครับ ส่วนตัวผมที่ไม่ ไม่เคยอ่านเนี่ย
อือฮึ
แล้วมาเห็นเนี่ยเออผมผมผมมองว่าสวยนะ
เป็นไง
ผมมองว่าสวย อืม
ดีเลย
ใช่ใช่ใช่เราเรามาแกะกันไหมว่าด้านในเป็นยังไง
ได้
ขอแกะได้ไหม
ได้ครับ
หรือว่าคุณจะเอาไปขายต่อ
อืม
ฮะ
อีกสิบปีราคาขึ้นแน่นอน
<laughs> แพงนะนี่ของแพงซะด้วย
เฮ้ย
ขอบเนี่ยเอาไว้ไหมครับ เอาไว้ไหม
<laughs> ไม่เอาครับ
เอาไม่เอานะ ผมจะได้ตัดออก อุ้ย เข้าเนื้อเลย
<laughs>
เต็มเต็มเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึงไม่คุณไม่ได้ขายต่อใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อนะครับติดต่อนะครับเอ้ยขายได้ไงอะรีวิวเสร็จก็แจกเลย
<laughs> อิน inbox เข้ามา
ใช่ไหม
อืมแพงไป
<laughs> ของตัวเองเนี่ย เก็บนะครับ
ไม่แจก
ของเพื่อนรีวิวเสร็จแจก อ่าที่แถมมาอย่างแรกในกล่องนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรแผ่นรองนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผม ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับว่าแถม มากี่แผ่นนะ
อืม
นี่ อุ้ยสัมผัสแม่งดีมาก
พรีเมียม
สุดๆพรีเมียมมาก คุณอยากลองจับดูไหม
โอเค
อ่ะ
สักนิดนึง อืมดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยสัมผัสแม่งดีมาก
ดีดี
ไม่ใช่อะคริลิกใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่
เออแต่สัมผัสมัน มันมันดีอ่ะเออเออสัมผัสมันกระดาษแข็งอ่ะ
กระดาษแข็ง
เออมันเฟี้ยวดีนะ
<laughs> แต่เคลือบหน่อย
อืมเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เอาไปทำอะไรก่อน
เออแจก
เฮ้ย
แจก แจกไหม
แจกก็สนใจก็ติดต่อมา ไม่ไม่คิดตังค์นี่
อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับเป็นของแถมอย่างแรกแล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ครับ
ไม่น่าจะมีนะครับ
ไม่มีแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นตัวบล็อกกับหนังสือใช่ไหม
อืมเอาหนังสือมาดูดีกว่า
เดี๋ยวหนังสือออกมาดูดีกว่านะครับ
อืม
เอาจำเป็นต้องเป็นเล่มหนึ่งไหมหรือว่าเล่มไหนก็ได้
ไม่ต้องหรอก
อ่าผมขอเอามาดูสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ หนังสือก็จะเป็นอ่ารูปเล่มเหมือนกับมาร์ทอะ
อืม
นะ รูปเล่มเหมือนกับมัดนะครับเดี๋ยวลองแกะด้านในดูไหมหรือว่า ไม่ต้อง คุณให้แกะได้ไหม
ก็ได้ แกะได้
แกะได้ไหมแกะได้นะ
อ่านอยู่แล้ว
อ่ารูปเล่มเนี่ยก็จะเหมือนกับมาร์ทเลยนะ
อืม
เหมือนกับเอ่อพวกเรื่องแบบ อาซากุระโยอะไรพวกเนี้ย เอ่อปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระอะไรพวกเนี้ยครับอาซากุระโยเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะก็ก็รูปเล่มก็เออประมาณนั้นอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะประมาณแบบเออพวกมัสนะครับ
<laughs> ไอชาแมนคิง ครับ
พวกเรื่องแบบราคาเก้าสิบห้าบาททั่วไปนะครับของ
อืม
ของนิดอ่ารูปเล่มก็จะประมาณนั้นกระดาษก็เหมือนกันนะครับอืม อันนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าถ้าเอาหนังสือออกหมดเนี่ยด้านในจะสภาพเป็นยังไงขอดูได้ไหม
อืม ได้
โอเค ตอนเก็บเหนื่อยชิบหายเลยกูว่าเนี่ย
<laughs>
ด้านในกล่องสภาพก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
อืม
ดำ
ใช่ดำ
ให้ดูรอบๆกล่องเลย
ไหน
นี่ สวยงามนะ
คือ มีมังกรด้วยในเรื่อง
อืมหมัดมังกร
เออ
งานโลตัส
ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยดูนะผมไม่เคยอ่านไม่เคยดูเลยมันเป็นของเพื่อนผม
อืม ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวมีบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆใช่ไหมคุณรู้ไหม
อืม
พอรู้ไหม
พอผมรู้นิดนึงที่จริงผมก็ไม่เคยอ่านเหมือนกัน
นี่
แต่เคยดูอนิเมะ
อ่า
สองสามตอน
EYESHIELD ยี่สิบเอ็ด ไอหนูปรมาณูไม่ใช่ ไอหนูไต้ฝุ่น
<laughs>
ยอดนักเตะไอ้ไม่ใช่มากันฟุตบอลอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย
ไอหนูไต้ฝุ่นมากันฟุตบอล
อืม
มากันนะ
เขาอาจจะเรียกอย่างนั้น
มากัน
อืม
มากันฟุตบอลนะครับ
อเมริกันฟุตบอล
อืม คนวาดเดียวกับวันวันแมนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย
<laughs>
ชิบหายแล้ว
สิบหายแล้ว
มีตำหนินะครับ
ส่งครีม
ไม่ทันเลยครับ ไม่ทันเลยครับแต่คุณบอกว่าไม่ไม่มีปัญหาดิ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เออ ผมบอกคุณไปแล้วว่ามันมีปัญหานิดนึงแต่คุณบอกว่าโอเคไม่มีปัญหา
อืม ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหาก็ก็เอาแบบนี้แล้วกัน
เออเอาแบบนี้นะ อืม อืม อืม
อ่าก็หลังจากที่ได้ดูแบบว่ารูปต่างๆนะตาม อ่ามุมต่างๆนะ
อือฮึ
สำหรับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุ้มไหมกับราคาที่ซื้อมา มาราคาเท่าไหร่นะสามพันสามพันเก้าไหม
สามพันเก้า
อ่า
ใช่
ส่วนตัวแล้วคุณรู้สึกว่าคุ้มไหมอ่าถามตัวคุณดีกว่าเพราะผมไม่ใช่เจ้าของ
อืมสำหรับผมผมก็ถือว่ามันคุ้มนะ
อ่าแล้วแล้วแล้ว อ่าคุณคุ้มใช่ไหม
ใช่ แต่คนอื่นนะผมไม่รู้
ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าแพงนะ
เอ๊ะผมก็ยังมองว่าแพงไปนิดนึง
เออ ผมว่าแพงผมว่าแพงส่วนตัวผมมองว่าแพงมันราคาสามพันเก้าใช่ไหม
อืม
คือมันมีหนังสือด้วยนะหนังสือนี่คือไม่มีแยกใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่มี
ก็คือแบบถ้าอยากได้คือมึงต้องซื้อหมดเลย
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม อืมแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเหมือนกับผมรู้ข่าวมาว่าเขาจะทำตามแบบว่าจำนวนออเดอร์นะเขาจะไม่แบบว่าผลิตแบบ
ใช่ใช่
ผลิตแบบยังไงอะผลิตแบบว่าขายต่อเนื่องเพราะว่า
อืมก็คือเปิดพี
ใช่เปิดพีก็คือแบบว่าหมดแล้วหมดเลย
อืม
หมดแล้วหมดเลยอ่าถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงก็อาจจะชอบ
ใช่
นะอาจจะชอบอาจจะรู้สึกว่ามันคุ้มราคาแต่ว่าถ้าเหมือนกับคนที่แบบว่าอยากอ่านอย่างเดียว
ซื้อมือสองดีกว่า
ซื้อแบบมาเห็นแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันแพง
ใช่แพงแพง
เออเหมือนผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแพงเลย อืมแต่ ถามว่าสวยไหมก็ก็โอเคนะ
อืม
โอเค
กล่องดีอยู่
เออ
ดูดีอยู่
อืมใช่ดูดีผมที่ได้ไม่ได้เป็นแฟนเรื่องนี้ไม่ได้แบบว่าไม่รู้จักเรื่องนี้นะ
อือฮึ
ดูก็ว่าสวยดีนะครับอืมแต่ว่าราคามันแพงไปหน่อย
แพงนะ
อืมน่าจะลดหน่อยนะ สักห้าร้อย
<laughs> แพงนะ
หยอกหยอกหยอกผมว่าประมาณสองพันสองพันห้า
เออ
สองพันห้าโอเคเลยผมว่า
โอเคเลย
แม่งซื้อกันหลายคนเลย
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆแบบ
อือฮึ
มันเลยทำให้ราคาประมาณนี้นะ
อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขารีพินใหม่ใช่ไหม
ใช่นานละ
มันเคยมันเคยมีมาก่อนหน้านี้นะใช่ไหม
ใช่
แบบบล็อกด้วย อืม
ใช่ใช่ใช่
คือคือก่อนหน้านี้มันมีบล็อกด้วยแล้วก็
มีบล็อกด้วย
บล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปนะครับเป็นบล็อกเก่าที่ก่อนจะเป็นบล็อกนี้นะบล็อกนี้เนี่ยผมได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายแพงมาก
อืม ใช่
ได้ข่าวว่าเกือบหมื่นนะ ผมเคยเห็นนะเคยเห็นเกือบหมื่น
ตอนนั้น ในตอนนั้นนะเพลงอยู่
อืมอย่าได้ข่าวเลยเพราะว่าผมเคยเห็นแบบว่าเขาเขามาตั้งโชว์กันแบบว่าในกลุ่มเอามาโพสต์ขิงกันอะว่าเอ้ยมีบล็อก
<laughs> อืม อืม
EYESHIELD นะ แล้วก็แม่งแบบ เขาบอกว่าแพงอะ
ใช่
อืมเกือบหมื่นอะประมูลกันอะ
สวยด้วยบล็อกนั้นสวยด้วย
อืม แล้วก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องดีกว่า
อืม
เรื่องนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยังไงครับ
ก็จะเป็นตัวเอกเนี่ย
อ่า
เป็นเด็ก เป็นเด็กวิ่งของ
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> เป็นเด็กวิ่งของเลย
อ่าฮะเป็นเด็กวิ่งของ
คือจะโดนใช้ให้ไปซื้อของจะโดนเด็กในห้องใช้ไปซื้อของ แต่ว่าอ่า พระเอกเนี่ยมันตัวเล็ก แล้วก็วิ่งเร็ว
อือ
ก็คือ วิ่งส่งของประจำอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สามารถแบบวิ่งหลบคนได้แบบรวดเร็วของแบบว่า
อ่าเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่
<laughs> เดลิเวอรี่
อ่าเดลิเวอรี่
แล้วก็พระเอกเนี่ยก็ไปเจอกับเอ่อเพื่อนคนหนึ่ง
อ่า
ที่เป็น กัปตันของทีม อ่าอเมริกันฟุตบอล
คนนี้ไหม
ใช่เลย
ใช่ไหม
เฮียอย่างกับปีศาจ
อ่า
<laughs> ไม่ก็เห็นพระเอกมีแวว
ไอ้เฮียนี่ก็ตัวโกง
<laughs> เห็นพระเอกมีแววก็เลยแบบเอาพระเอกเนี่ยเข้ามามามาเล่นด้วยเพราะมันวิ่งเร็ว
อืม
เหมาะกับกีฬานี้ งานเนื้อเรื่องก็ประมาณเนี้ย
อ่าแบบว่า
เออ
คือพระเอกไม่รู้เรื่องอเมริกันฟุตบอลมาก่อน
ไม่รู้เลย
ก็คือแบบว่ามาเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เราที่ถ้าเป็นคนดูที่ไม่เคยดูเรื่องอเมริกันฟุตบอลมาก่อนอ่านแล้วเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ ผมว่าผมเข้าใจนะแต่คนอื่นเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน
อืม น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วเรื่องนี้มันแบบมันมีกิมมิกอยู่
น่า
ก็คือทีมไหนเนี่ยแต่ละทีมก็จะมีแบบยังไงอะ
ตัวเก่ง
ตัวเก่ง
แบบว่าเทคนิค
มีทีมแบบเป็นโลโก้ของทีมตัวเองใช่ไหมแบบของพระเอกแบบ
อ่า
Devil Black
อ่าฮะ
ก็จะมีแบบตัวหนึ่งคล้ายๆแบบเหมือนโลโก้อะเป็นมาสคอตประจำทีมอะ
อ๋อพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วอ่า
เออ ประมาณนั้นนะครับ
แบบ อืม
อืม
เดี๋ยวขอยืมอ่านได้ไหมถ้าถ้าคุณอ่านจบแล้ว
ได้ ได้ครับ
พูดแบบนั้นแหละไม่อ่านหรอกไม่อ่านหรอก
<laughs>
ก็ หมดไปแล้วนะ
อืมรีวิวคร่าวๆอืม
รีวิวคร่าวๆประมาณนี้เออสาระไหมคลิปนี้
ไม่ค่อยมี
<laughs> คือถ้าดูคลิป ผมเนี่ยและมีเพื่อนเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยคือแนะนำให้ถอดสมองนะครับเพราะว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับในคลิป
อืม คือถ้าอยากรู้ว่าควรซื้อไหม
เอ่อคลิปนี้ไม่มีคำตอบนะครับไม่ไม่มีคำตอบนะ
ไม่มีคำตอบนะแต่ก็แล้วแต่คนแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ก็ผมก็แบบมารีวิวในแบบที่ว่าเออผมเป็นคนซื้อธรรมดา
อืมใช่
เออมาบอกว่าเออมันเป็นยังไงอ่ะ เออประมาณนั้นนะครับ
ใช่ก็มีมีเยอะอยู่มีเห็นขายเยอะอยู่
ก็ อะไรอ่ะ
ทั่วไปบล็อกนี้ยังหาได้
จะหาได้เหรอ
อืม
อืมก็
แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ทักมาแล้วกัน <laughs> ทักมาแล้วกัน
ครับหาไม่ได้ก็ทักทักมาได้นะครับ เฮ้ยแจกดีกว่า
อุ้ยเกินไป
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ พอหลังจากใส่เสร็จเนี่ย ผมให้คุณคิดอีกที
อืม
สวยไหม
สวย
โอเคไหม
โอเค
ชอบใช่ไหม
ชอบ
แจกไหม
อืมไม่แจก
จะแจกอย่างเดียวเลยกูไอ้เหี้ยทั้งคลิป
<laughs>
<laughs> ก็ก็หมดไปแล้วนะ
อืม
อ่ะกับคลิปเอ่อรีวิวเรียกว่ารีวิวได้ไหม
เปิดให้ดู
เออเปิดให้ดูแล้วกันเปิดให้ดูแล้วกันว่าบล็อก
<laughs> เปิดให้ดู
EYESHIELD มันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
เพื่อประกอบการตัดสินใจ
ใช่ไม่มากก็น้อย
หลายๆ ใช่หลายๆคนอาจจะแบบลังเลอยู่
เอ้ย
ว่าเฮ้ย
ดีไหม
ดีไหมวะซื้อดีไหมวะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคสวยแต่ว่าราคามันแรงไปหน่อย
อืม แรงไป
ใช่แรงไปหน่อยคือถ้าคนมีงบอ่ะก็แนะนำว่าซื้อเออถ้าอยากอ่านด้วยแล้วก็มีงบด้วยแนะนำว่าซื้อ
ซื้อ อืม แต่ถ้าไม่มีงบก็มือสอง
ก็ มือสองหามือสอง
ได้แค่อ่านอะมือสองผมว่าดีแล้ว
มีเหรอ
มี
ก็
อ่ะประมาณนั้น
ประมาณนั้นแล้วกันนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับ
ลองหาดู
หรือถ้าไม่มีงบอีกก็เถื่อน <laughs> หยอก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 นะครับ ก็หมดไปแล้วนะ
อืม
อืมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็แค่มาแบบนั่นแหละครับมาให้ดูเฉยๆว่าบล็อกเป็นยังไง
ใช่
ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ อยากให้ทุกคนแบบ ลุ้นกันนะครับเพราะว่าในหัวผมเนี่ย มีหลายคลิปมากนะครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยกลับมาเนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำหลายๆคลิปกับเพื่อนนะ
อืม
อ่าคือแบบ มีคลิปพาตัวชั้นหนังสือเพื่อน part สอง
อืม
หรืออาจจะเป็นคลิปอ่ารีวิวการ์ตูนที่หลายๆคนขอมาแล้วผมไม่ได้ทำคือผมรอเพื่อนอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นคลิปชั้นหนังสือใหม่ผมก็ได้เพราะว่าชั้นหนังสือใหม่ผม
ใช่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ครับ
แล้วก็พังแล้ว
พังแล้วด้วยครับ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกคือ คลิปชั้นหนังสือผมเนี่ยคือผมอยากจะทำตอน หนึ่งพัน ซับนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเหมือนกับเป็นการฉลองไง
อืม
อืม ก็หมดแล้วหมดเลยจริงแล้วหมดจริงๆแล้ว
หมดแล้ว หมดจริง
ไม่รู้จะพูดอะไรครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชม
ๆครับผม ครับ
รับฟัง นะครับ
ครับ
ถ้า อยากให้กำลังใจก็
กดไลค์
ช่วยคอมเมนต์นะครับ
อืม
แล้วก็กดไลค์หรือบางคนอาจจะเขิน
อืม
กด subscribe ก็ได้นะครับนะ
โอเคได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะครับอ่าไม่มีอะไรละขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ